ตอนนี้จะพาไปแลกการเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากกันบ้างค่ะ ซึ่งจังหวัดสงขลานะคะได้มีการเร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้วางแผนขุดลอกเพิ่มช่องระบายน้ำบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในช่วงฤดูมรสุมค่ะ เทศูนย์แพทย์ชุมชนสามตำบล ตำบลท่าคาม อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายวรณัฐ นูรอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ลงพื้นที่ประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หารือและก็วางแผนแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่ชุมชนเคหะน้ำน้อย บ้านปลักธงและกาเซแยกคลองวะ ก่อนจะลงสำรวจพื้นที่จริงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในช่วงฤดูมรสุมค่ะในเทประชุมนะคะก็ได้มีการรายงานสภาพปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและก็แนวทางการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นทุกพื้นที่ได้ดำเนินการขุดลอกระบายน้ำเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีการเสนอให้เพิ่มท่อลอดในพื้นที่ของตำบลท่าคามเพื่อเพิ่มช่องทางการระบายน้ำพร้อมกับเสนอขอให้มีการสนับสนุนให้เกิดคลองพระราชดำริซึ่งจะสามารถรองรับน้ำและก็แก้ไขปัญหาน้ำท่วมในระยะยาวได้ทางนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้สั่งการสำนักงานชลประทานเขตสิบหกสงขลาให้เร่งดำเนินการส่งเครื่องจักรขุดลอกคลองในพื้นที่เพิ่มเติมค่ะ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้นำส่วนราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ไปสำรวจแหล่งน้ำท่วมซ้ำซากจุดแรกเนี่ยที่บ้านปลักธงตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่โดยองค์กรองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะได้ดำเนินการขุดลอกคูคลองเพื่อกำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำไหลพร้อมสั่งการให้เตรียมเครื่องสูบน้ำไว้เพื่อเพิ่มการระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วเมื่อเกิดน้ำท่วมขังจากนั้นเดินทางไปที่บริเวณสี่แยกคลองวะซึ่งเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากโดยผู้ว่าราชการจังหวัดได้สั่งการให้เทศบาลเมืองคอหงเตรียมนำรถฉีดน้ำแรงดันสูงกำจัดสิ่งอุดตันในท่อเพื่อจะป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังรองรับสถานการณ์อุทกภัยที่กำลังจะมาจะมาถึงส่วนแผนระยะยาวโดยการวางท่อลอดได้บรรจุลงแผนของกรมทางหลวงซึ่งก็จะดำเนินการในระยะต่อไปนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ